ไปดูในส่วนของบรรยากาศการเดินทางในการขาเข้าอำเภอหาดใหญ่กันบ้างนะคะ
ครับ
บรรยากาศการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวและรถโดยสาร เข้าเมืองหาดใหญ่ค่ะ ยังคงคล่องตัวนะคะ ตำรวจทางหลวงกองปราบและเจ้าหน้าที่ขนส่งคุมเข้มอำนวยความสะดวกให้กับการใช้รถใช้ถนนค่ะ ที่ด่านตรวจทางหลวงพุเพราะอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยบริการประชาชนบนทางหลวงหมายเลขสี่ เส้นทางรอยต่อระหว่างจังหวัดสงขลากับจังหวัดพัทลุงพบว่าการเดินทางสัญจรบนท้องถนนยังคงคล่องตัว ปริมาณรถยนต์ส่วนบุคคล รวมถึงรถโดยสารสาธารณะไม่หนาแน่น ส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยที่ประชาชนกังวลกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า บวกกับหลายพื้นที่งดจัดกิจกรรมวันสงกรานต์และราคาน้ำมันที่ยังปรับตัวสูงต่อเนื่องทำให้หลายคนตัดสินใจอยู่บ้านแทนการเดินทางออกมาท่องเที่ยวค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจทางหลวง สาม กองกำกับการ เจ็ด กองบังคับการตำรวจทางหลวง และกองกำกับการ หก กองบังคับการปราบปราม รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ยังคงบูรณาการร่วมกันกวดขันวินัยจราจร ตามมาตรการ สิบ รถขม พ่วง เจ็ด วันอันตราย ป้องกันอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็คือไม่ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร ไม่ขับรถย้อนศร มีใบขับขี่ คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่แซงในที่คับขัน ไม่เมาไม่ขับนะครับ สวมหมวกนิรภัย และไม่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ นอกจากนี้ยังมีการเปิดสัญญาณไฟวาบเตือนให้ให้ผู้ขับขี่เนี่ยลดความเร็วลง ช่วงทางร่วมทางแยก พร้อมกับมีตำรวจจิตอาสา คอยบริการแจกผ้าเย็นน้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังให้แก่ผู้เดินทางด้วยครับ นี่เป็นการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่นะครับ บริเวณด่านตรวจทางหลวงพุค้ออำเภอรัตภูมินะครับ
ค่ะ ก็มีการมอบน้ำดื่มผ้าเย็นนะคะ
ที่ ครับ
จะได้ กระปี้กระเป๋าในการเดินทาง
ในส่วนของตำรวจทางหลวง
ครับ
เองก็คือตามนโยบายของท่านผู้บังคับการตำรวจทางหลวงก็ได้มอบนโยบายให้ตำรวจทางหลวงทั่วประเทศนะครับ ได้ออกช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆกรณีรถเสียรถติดขัดก็ให้ทำการช่วยเหลือส่วนกรณีบังคับใช้กฎหมายก็จะบังคับใช้กฎหมายในข้อหาสิบรถขมครับเช่นขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดพี่น้องประชาชนที่เดินทางนะครับก็ขอให้มีสติแล้วก็มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางครับเคารพกฎจราจรครับก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ครับขอบคุณครับ
ทางนี้นะคะบนทางหลวงหมายเลขสี่ช่วงอำเภอตะโหมดและอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงก่อนเข้าสู่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นช่วงที่กำลังปรับปรุงผิวจราจรอาจไม่สะดวกต่อการเดินทางบ้างจึงอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ต้องสัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะไม่แซงซ้ายขวาเพราะมีการบีบช่องทางจราจรมีน้ำใจต่อผู้ร่วมทางค่ะหากรถเสียหรือว่าเกิดเหตุขัดข้องนะคะติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนตำรวจทางหลวง ห หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ค่ะด้านสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลานะคะก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะที่ผ่านบริเวณหน่วยบริการ ด่านตรวจทางหลวงพรุพ้อค่ะทั้งพนักงานขับรถเอกสารประจำตัวผู้ขับขี่ตลอดจนความพร้อมของยานพาหนะและขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุและโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะจากทั้งพนักงานขับรถและผู้โดยสารค่ะ
ขณะที่ข้อมูลจากศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง สงขลาช่วงสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนนะครับสะสม หก วันจังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุแล้วจำนวน สี่สิบเอ็ด ครั้ง บาดเจ็บ สี่สิบเอ็ด คน เสียชีวิต สอง ราย ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด และเมาสุรา โดยยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะคาดว่าช่วงค่ำวันนี้ค่ะปริมาณรถที่สัญจรผ่านด่านตรวจพรุพ้อเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่และขาออกจากจังหวัดสงขลาจะหนาแน่นขึ้นไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะเนื่องจากประชาชนทยอยเดินทางกลับไปทำงานขณะที่ตำรวจทางหลวงเองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังคงปักหลักอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนเพื่อให้มีความปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ